มีความฟูและแน่นมากเลยค่ะ แหนแดงวันนี้นะคะ ค่ะ ใกล้จะได้ตักใช้แล้วค่ะ การเลี้ยงก็อยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็ เราก็สามารถนำแหนแดงมาใช้งานได้นะคะ ทั้ง เป็นอาหารปลา นะคะ แล้วก็อื่นๆค่ะ ส่วนมากพี่จะใช้กับการปลูกเป็นหลักนะคะ รากยาวทีเดียวนะคะ รากยาวนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ ที่จะเลี้ยงเป็นรอบๆไป ค่ะ พืชน้ำมหัศจรรย์นะคะ อยากให้ทุกคน ที่เป็นเกษตรกรทั้งเกษตรตัวจริงๆและเกษตรคนเมือง ได้เพาะขยายไว้ใช้งานนะคะ เพราะว่ามีประโยชน์มากค่ะสำหรับ การปลูก ของเรานะคะไม้ประดับกระถางเล็กๆก็สามารถ เลี้ยงในกะละมังเพื่อเอา แหนแดงมาใช้ในการ ทำเป็นแหนแห้งผสมดินปลูกหรือว่าเราตักสดๆคลุมโคนได้นะคะ คลุมโคนได้นะคะ ประโยชน์เยอะจริงๆค่ะ แนะนำให้เลี้ยงและขยายค่ะเพราะว่าเลี้ยงไม่ยากค่ะเลี้ยงง่าย การหมั่นมาดูแปลงที่เราใช้ขยายแหนแดงนะคะมีความจำเป็นค่ะเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงใน ระบบเปิดคือ นะคะพี่แค่กางสแลนนะคะแต่ว่าไม่ได้ปิดทั้งหมดเนี่ย หนอนผีเสื้อมาลงได้ค่ะผีเสื้อกลางคืนจะชอบมา วางไข่ปล่อยหนอนลงกินแหนแดงนะคะ ก็ เดี๋ยว หลังจากเสร็จรอบนี้นะคะพี่ดวงคิดว่าจะทำเป็น ระบบปิดก็คือจะใช้สแลนกลางปิดทั้งหมดเพื่อ ป้องกันหนอนผีเสื้อนะคะจากผีเสื้อกลางคืนค่ะ เพราะว่าถ้าลงนี่พรึบเดียวค่ะภายในพริบตา เขาจะกินหมดเลยนะคะสำหรับ ศัตรูของแหนแดงก็คือมีหนอนเป็นหนอนผีเสื้อค่ะ ซึ่ง ต้องระวังทีเดียวนะคะ ต้องระวังทีเดียวก็เลย ต้องตรวจแปลงทุกเช้าเย็นแล้วก็พี่ก็ใช้ น้ำส้มควันไม้นะคะน้ำส้มควันไม้ฉีดพ่น ป้องกันแต่ว่าไม่รู้จะป้องกันได้ขนาดไหนนะคะ แต่ในกลุ่มของแหนแดงผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่านี้ก็บอกว่า ถ้ามีหนอนก็สามารถใช้ บี ที นะคะหรือ บิวเรีย บิวเรียในการฉีดพ่น กำจัดหนอนผีเสื้อได้นะคะ ถ้าหนอนผีเสื้อลงนี่ กิน แป๊บเดียวค่ะ หมดบ่อนะคะ สำหรับแหนแดงก็มีศัตรูพืชเหมือนกันถ้าถามว่า เลี้ยงง่ายไหม ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากนะคะ สำหรับผู้ที่จะเลี้ยงนะคะคือเราก็ใส่ใจนะคะเพราะว่า ถ้าเขามีศัตรูนะคะ หนอนก็จะกินแหนแดงหมด ค่ะ มันตรวจแปลงมันดูแลค่ะถ้าเราใส่ใจก็ จะ ทำให้เรา กำจัด หนอนศัตรูของแหนแดงได้ทันนะคะได้เร็ว นะคะ ก็ เราเลี้ยงแล้วเราก็ต้องดูแลค่ะ